อันนี้มันเริ่มถ่ายหรือยัง
พ่อเราสุดยอดของเราด้วยล่ะ โอ้ทางนี้
จ้าจ้า
โอ้เราเตรียมอันนี้มาพอมาถ่ายพอ โอ้ แสดงว่าเขาอันนี้กันมาแล้ว
ตั้งเลยก็ได้พี่ตั้งบนโต๊ะ
จะตั้งยังไงมาตั้งดิ
ต้องไปลองกับเรา ประสานคู่เลยนะ
เอาเพลง ลงฮักทัวเขา
เออ
คือไปลงนรกเลย
สแลง ประไดนึกแปลว่านี้ใช่ไหมคะลงรักผัวเขา
อืม
โอ้ยประเด็นลองคอรัด สักหน่อยเดินรัดคอ
รัดคอรัดคอทำไมน่ากลัวจังเลย
ตัวนี้มันบ่มีอย่างเลย มันไม่มีอะไรเลยนี่
เอออ๋อมันก็
เออเขาร้องเพลงของสามีเขานะคะ
อ้าวโอ้มาดิ โอ้ตายเลย
สามีเก่าเลย
เนี่ย
ตายไปเถอะจะไป
ตายก็ไป
อย่าไปลงนรกที่ไหนก็ไป
เอาจะดีใจ
อยู่ป่าช้าไหน ฉันจะไปทำบุญ อุทิศ
ตอบใจตัวเอง
กุศล
แอบรอคอยเธอต้องรู้